บัดนี้อาตมาภาพ จักได้ยกพระสัจธรรมเทศนา ของเจ้าประคุณสมเด็จอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช จวนอุฏฐายีมหาเถระ เพื่อประดับสติปัญญา ของสาธุชนท่านทั้งหลาย ในเรื่อง ในเรื่องพาหุสัจจะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สนาธาภิกขเววิหรถะ มาอนาถาทุกขังภิกขเว อนาโทวิหารติ ทัสสยิเมภิกขเว นาถกรณาธัมมาติติ ในเรื่อง อนาถกรณธรรมข้อที่หนึ่ง คือศีล ศีล ความเป็นผู้มีศีลเป็นธรรม ธรรมที่พึ่ง คือทำตนให้เป็นที่เชื่อถือได้ว่าไว้วางใจ ของชนทั้งหลาย ทำหมู่ชนให้มีศีลด้วยกันให้อยู่เย็นเป็นสุข ปลอดเวรปลอดภัย ไม่มีศัตรู มีความสงบสบายใจ และศีลเป็นธรรมที่ปิดประตูอบาย คือผู้มีศีลย่อมไปสู่สุคติ ไม่ไปสู่ทุคติ ทั้งปัจจุบันและภายหน้า บุคคลจะรักษาศีลและเห็นคุณประโยชน์ของศีล จะรู้โทษของความทุศีลไม่มีศีล ก็ด้วยการอาศัยการฟังคำสั่งสอนของสัตบุรุษ เริ่มต้นแต่มารดาของตน เป็นสัตบุรุษ นับถือธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดจนถึงปราชญ์และสัตบุรุษอื่นๆ จึงสามารถรู้คุณของศีล หรือโทษของความทุศีล แล้วเราจะสามารถปฏิบัติดำรงตนมั่นในศีลได้ ทำตนให้มีความสุขความสงบโดยสวัสดี เพราะฉะนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงยกพาหุสัจจะ คือความเป็นพหูสูตร มีการสดับรับฟังมากกว่าเป็นอนาถกรณธรรม คือธรรมอันเป็นที่พึ่งประการที่สอง คือสุตตะ การฟังนี้เป็นคุณธรรมที่มนุษย์ต้องอาศัย อาศัยการฟัง คือการต้องฟังด้วยอาศัยหู คนที่หูหนวก ตั้งแต่กำเนิดฟังเสียงไม่รู้เรื่อง ย่อมออกเสียงไม่ถูก และเป็นใบ้พูดไม่ได้ ที่ผู้มีหูบริบูรณ์ใช้ได้ก็ดี แต่ถ้าไม่ฟังก็โง่ ไม่รู้จักดีชั่ว ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์ ไม่ใช่ประโยชน์ แม้ตนปรารถนาความสุขก็ไม่อาจปฏิบัติตนให้บรรลุถึงความสุขได้ ผู้ที่ไม่ฟังจึงโง่ คนโง่พึ่งตัวเองก็ไม่ได้ และจะทำตน ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น เพื่อให้เขารักและเอ็นดูกรุณายาก เพราะไม่รู้จะทำอะไร เขาจึงจะรักและเป็นประโยชน์แก่เขา และแก่ตนเองฉะนั้น ผู้ปรารถนาความฉลาด จึงจะต้องฟัง เราทุกคนตั้งแต่เกิดมา ฟังคำพูดของผู้หลักผู้ใหญ่ สอนให้ออกเสียงตามท่านเรียกชื่อคน ชื่อของสัตว์สิ่งของ ผู้เป็นที่รู้จักต่างๆ บรรดามีในโลก คือผู้รู้จักวัตถุ ก่อนด้วยการบอกเล่า ต่อจากนั้นก็สอนให้รู้จักดีจากชั่ว รู้จักควรทำไม่ควรทำ เมื่อตั้งใจฟังและปฏิบัติธรรม ก็ย่อมได้ความรู้ความฉลาดเพิ่มขึ้น ทำให้สามารถปกครองตนเองให้พ้นทุกข์มีความสุขได้ ความฉลาดของมนุษย์ ต้องการเพิ่มขึ้นและละเอียดประณีตยิ่งขึ้น ก็เพราะว่า ทุกข์ในโลกนี้ย่อมมีมูลเหตุอันหยาบกลางและละเอียดเป็นขั้นๆไป ถ้ามีความรู้ตื้นๆเผินๆ ก็ไม่สามารถจะยังรู้ข้อมูลเหตุ แห่งความทุกข์อันนั้น ที่จะสามารถรู้ได้ละเอียดมากขึ้น เพราะฉะนั้น ทุกคนจึงต้องรักษา คือฟัง เพื่อถ่ายความรู้ความฉลาดของท่านมาไว้ในตัว ผู้ที่หมกมุ่นอยู่กับงาน ไม่ว่าจะเป็นงานบ้าน งานเรือน หรือการอ่านหนังสือ อ่านเล่นบ้าง อ่านจริงบ้าง แต่ถ้าไม่เคยสดับรับฟังธรรม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่เคยฟังธรรมของสัตบุรุษ ย่อมเป็นผู้มืดมน ไม่เจริญในปัญญา หากมีผู้ทุกข์ขึ้น หรือว่าเราทุกข์เอง ก็ไม่รู้จักแก้ไขให้ปลดเปลื้องพ้นไปได้ จึงมีความขุ่นหมองหมกมุ่น อยู่กับทุกข์เสียส่วนมาก ฝ่ายสัตบุรุษ ย่อมเป็นผู้เพ่งความสงบเป็นนักศึกษามาก่อน รู้จักพัฒนาสิ่งทั้งปวง ทั้งด้านที่เป็นคุณและด้านที่เป็นโทษแล้ว ก็ย่อมรู้จักคุณ ทั้งด้านโทษต่างๆ เพราะสิ่งทั้งหลายบรรดาปวงมีในโลกนั้น แม้แต่ธรรมชาติของมันเป็นสิ่งที่มีคุณโดยส่วนเดียว แต่เพราะอาศัยเกี่ยวข้อง กับคนที่ไม่มีปัญญา สิ่งนั้นจึงย่อมให้โทษได้ เพราะฉะนั้น ผู้ที่ฟังธรรมของสัตบุรุษ พิจารณาทั้งคุณและโทษของสิ่งทั้งหลาย จึงได้รู้ความฉลาดที่เกิดขึ้น สามารถปกครองรักษาตนเองให้พ้นเสียจากความเสื่อม ความสุขความเจริญ การฟัง จึงเป็นสาระแก่นสารของชีวิต คือทำชีวิตให้เป็นประโยชน์และทำจิตใจให้ผ่องใส ถ้าฟังเล็กน้อยหรือสักแต่ว่าฟัง ไม่ตั้งใจฟัง กำหนดจดจ่ออยู่ในเรื่องราวว่าเป็นอะไรบ้าง เป็นทางไหนบ้าง ทางเสื่อมหรือทางดี อะไรเป็นทางทุกข์ อะไรเป็นทางสุข การฟังนั้นย่อมไม่ช่วยให้เกิดความเจริญปัญญา ไม่ได้หลักฐานอันพึงจะยึดถือเป็นหลักปฏิบัติได้ เพราะฉะนั้นการฟังเพื่อถ่ายทอดความรู้ จากผู้อื่น จึงต้องประกอบไปด้วยความตั้งใจ ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า สุสุสังลภเตปุญญัง อัปปมัตโตวิจักขโน บุคคล ที่ไม่เผลอลืมตัว ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญาดังนี้ การฟังด้วยดีนั้น คือการฟังพร้อมกับพิจารณากำหนดรู้ กำหนดรู้เหตุผลทั้งด้านเสื่อมและด้านเจริญไปด้วย ย่อมทำให้ตนเองเป็นผู้ตื่นจากหลับ คือความไม่รู้ บางคนสำคัญตนว่า เราดีพร้อมแล้ว ฉลาดพร้อมแล้ว แต่เมื่อเข้าไปสู่ประชุมฟังธรรมเข้าแล้ว เกิดความรู้เพิ่มขึ้น จึงสำนึกตนตัวว่า สิ่งที่เรายังไม่รู้ ไม่เข้าใจ ก็ยังมีอีกมาก ยังต้องการรู้ เพราะฉะนั้น ทุกคนแม้สำเร็จการศึกษาได้ปริญญามาเป็นขั้นๆ แล้วถ้ายังหยุดการศึกษา คือการสดับรับฟังธรรมอรรถกถาและปาฐกถา คือคำสนทนาปราศัยของนักปราชญ์สัตบุรุษ หรือคำ ของคนทั้งหลายที่พูดกันปรารภความสิ้นความเสื่อม เมื่อเว้นการฟังเหล่านี้แล้ว ความรู้ความฉลาดในคติโลกคติธรรมก็ไม่เพิ่มขึ้น เมื่อไม่มีความรู้ความฉลาดในคติธรรมคติโลกแล้ว การที่จะประพฤติปฏิบัติจิตของตนให้สงบเป็นปกติเรียบร้อยไม่หวั่นไหว ต่อโลกต่อธรรม คือลาภยศสรรเสริญสุข หรือความเสื่อมลาภยศ นินทา ความทุกข์ก็ยากที่จะทำได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องล่อใจ รบกวนใจคนให้ขึ้นขึ้นลงลง ยินดียินร้าย ไม่พิจารณาและไม่รู้ว่าวิธีจะพิจารณา เพราะไม่เคยสดับรับฟังคำสอนของสัตบุรุษ ก็พิจารณาไม่ถูก เมื่อได้ลาภยศสรรเสริญสุข ก็พากันตื่นเต้นลิงโลด หารู้ไม่ว่าความเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกนั้น ย่อมมีเป็นคู่กับลาภยศสรรเสริญนินทา ความเสื่อมก็ย่อมมาถึงตัว ความโทมนัสเศร้าโศกเสียใจก็เกิดขึ้น แทนความยินดีลิงโลด เมื่อตื่นเต้น มากจนเกินไป จนไม่รู้ถึงความเสื่อม เสื่อมลาภเสื่อมยศ ไม่ตระหนักถึงเมื่อถึงความเสื่อม เมื่อนั้น ต้องรู้ทั้งสองทางดังนี้แล้ว แม้จะประสบลาภสรรเสริญสุข ก็ไม่ตื่นมัว แม้จะประสบลาภสรรเสริญสุขก็ไม่ตื่นมัวเมาหลงละเลงทะนงตน รู้ระมัดระวังตน ไม่ประพฤติให้น่าเกลียด เพราะความตื่นเต้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ตนเอง แม้จะประสบความเสื่อมเข้า ก็ไม่มีใครรู้สึกชังหรือขาดความสงสาร เพราะไม่ได้แสดงอาการทะนงตน ดูถูกดูหมิ่น หรือทำให้เขาเกลียดชังเอาไว้ก่อน กลับประพฤติสงบเรียบร้อย ไม่ตื่นเต้นลิงโลด เพราะความเจริญนั้นทำให้เขาเกิดความสงสาร และถ้ายิ่งเจียมเนื้อเจียมตัว ก็ยิ่งทำให้ผู้อื่นเกิดความสงสารมากขึ้น ผู้ใดทำตนให้ผู้อื่นเกิดความกรุณาปราณีสงสาร ผู้นั้นแม้ประสบความเสื่อมก็กลับเจริญได้ บางทีไม่ทันจะเสื่อม ก็มีผู้รู้ผู้เห็นช่วยเตือนช่วยบอก ให้เกิดความสำนึกป้องระวังตนเสีย ก็เกิดความเสื่อมจะเกิดขึ้น เพราะฟังเหตุผลของท่านผู้อื่น ไม่ทะนงตนดูหมิ่นผู้อื่น ย่อมเป็นพหูสูตร คือความรู้ความฉลาด ความคิดความเห็นของผู้อื่นมาเพิ่มพูนในตน ช่วยให้ตนฉลาดรอบรู้ สามารถที่จะปกครองรักษาตนเอง ให้ปลอดภัยอันตรายได้ดีขึ้น ภายในโลกนี้มีอยู่สองประการ คือภัยภายใน คือภัยภายใน อันได้แก่กิเลสของตนที่จะเกิดขึ้น บันดาลให้ทำผิดต่างๆ ภัยภายนอกได้แก่ความเสื่อมเสียทุกข์ อยาก อย่างเดือดร้อน ภัยภายนอกได้แก่ความเสีย ทุกข์ยากเดือดร้อน ที่เกิดเพราะกิเลสของคนอื่นๆ ในโลกนี้มีผิดกับถูกเป็นของคู่กัน คือเครื่องเปรียบเทียบให้เห็นความต่างกัน ผิดนำผลจากความไม่รู้ เพราะถูกกิเลสบังเสียปัญญา ถูกนำผลที่พึงใจปรารถนามา คือความสุขความเจริญความรักความนับถือ ถูกเกิดจากปัญญาของความรู้ เห็นความจริงวันนี้ผิดนี้ถูก เพราะจิตใจห่างไกลจากกิเลส เราและคนอื่นจะรู้ผิดรู้ถูก ด้วยการอาศัยฟังคำแนะนำคำสั่งสอนตักเตือน คำบอกเล่าท่านผู้รู้ ถ้าไม่ฟังแล้วก็ยากที่จะรู้ได้ เมื่อไม่รู้ว่า อาจจะทำ ผิด อาจจะทำไม่ถูก เมื่อได้กระทำโดยเดา ขาดปัญญาแล้ว ก็อาจผิดและต้องประสบความเสื่อมทุกข์และภัยต่างๆนานาได้ เพราะฉะนั้น บุคคล ผู้ต้องการรู้ผิดรู้ถูก พึงรักษาตนให้พ้นผิด จึงต้องฟังเพื่อความรู้ความฉลาด อันหนึ่ง คนในโลกทุกคน ที่ยังเป็นปุถุชน ย่อมรู้จักผิด ในเมื่อประมาทลืมตัว เพราะฉะนั้น ทุกคนจึงต้องอาศัยมิตร ผู้มีใจรักใคร่หวังดีช่วยตักเตือนบอกกล่าว ให้รู้สำนึกตัวเมื่อพลั้งเผลอทำผิด เพื่องดเว้นไม่ทำผิดอีกต่อไป และกลับทำตัวในทางที่ถูกอันเป็นทางปลอดทุกข์ปลอดภัยแก่ตน ข้อนี้แสดงให้เห็นถึงความจริงอีกประการหนึ่ง คือถ้ารู้จักฟัง ด้วยความเคารพต่อเหตุผลแล้ว แม้นฟังคำตำหนิติเตียน ก็ย่อมได้ความรู้ความฉลาด ถ้าผู้ฟัง ด้วยการพิจารณาแล้ว แม้จะฟังคำติเตียนก็ไม่ทำให้จิตใจห่อเหี่ยว หรือหงุดหงิด ขุ่นเคือง ผู้ตำหนิติเตียน ย่อมเล็งเห็นว่าการตำหนิติเตียนของผู้อื่นนั้น ย่อมเป็นการเสี่ยงภัย ถ้าเขาไม่มีความหวังดีแก่ผู้ แก่ผู้โดนตำหนิ หรือประโยชน์ส่วนรวม เขาก็คงไม่บอกกล่าวเล่าเสียซึ่งเรา เมื่อยังเห็นน้ำใจหวังดีของผู้ติเตียนแล้ว ก็อาจสำรวมใจฟังคำตำหนิติเตียนนั้นด้วยความเอื้อเฟื้อ และก็ได้ความรู้ผิดถูกในตัวเอง และคนอื่น เป็นเหตุให้รู้จักระวังรักษาตนดีขึ้น มีจิตใจหนักแน่นอดทนดีขึ้น การฟังคำตำหนิติเตียนนั้น เปรียบเหมือนการบริโภคยาแก้โรค ที่ขืนหรือเค็ม ย่อมกลืนฝืดคอและ กลืนไม่ค่อยลงคอ แต่ถ้าหากอดทนและพยายามมากขึ้น ยานี้มันก็กลืนลงไปได้ ยานั้นจะบำบัดโรคร้ายที่มีอยู่ในร่างกายทั้งหมดไป มีความสุขสำราญเพราะหายโรคฉันใด การฟังคำตำหนิติเตียน ด้วยพิจารณาเหตุผล ก็ย่อมเป็นคุณแก่ผู้ฟังนั้น คือเป็นเหตุ ให้รู้จักตัวเองดีขึ้น และรู้จักคนอื่นดีขึ้น ว่าผู้ติเตียนเป็นพาลเป็นบัณฑิต ถ้าเป็นพาลก็มักติตามอารมณ์ หากได้ติ ด้วยความหวังดีไม่ ถ้าหากเป็นบัณฑิตก็ติด้วยความเมตตากรุณา หากได้ติด้วยความขัดใจ นี่เป็นลักษณะของคนพาลและบัณฑิตซึ่งต่างกัน คนในโลกนี้ย่อมมีทั้งพาลทั้งบัณฑิต เราอาจได้เห็นลักษณะแห่งพาลและบัณฑิตที่คนอื่น แต่เราอาจมองไม่เห็นลักษณะพาลและบัณฑิตในตัวของเราเอง เมื่อเราไม่เห็น ก็ไม่รู้จักว่า ตนนี้เป็นพาลหรือเป็นบัณฑิต ถ้ายังเป็นบัณฑิตก็ไม่เสื่อม แต่ถ้ายังเป็นพาลก็เสื่อมโดยไม่รู้ตัว เพื่อให้รู้จักตัวเองว่าเป็นพาลหรือบัณฑิต เราจึงต้องฟัง ฟังท่านผู้เป็นบัณฑิตสัตบุรุษ ที่พูดด้วยปัญญา และพิจารณาตัวเราเองว่ามีลักษณะแห่งบัณฑิตหรือไม่ เมื่อมีการพิจารณาตรวจสอบดูตนเองแล้ว ย่อมเล็งเห็นความจริง ทั้งในตัวเอง ทั้งในตัวท่านผู้พูด ส่วนการฟัง การฟังคำพูดของคนพาล ย่อมช่วยให้เรารู้จักพาลได้ และย่อมช่วยให้เรารู้จักนิสัยของคนพาล แต่เราก็ไม่อาจจะได้สาระประโยชน์อย่างอื่นที่เราต้องการจากคนพาลได้ เพราะเขาไม่มีความสำแดงให้ฟัง เพราะฉะนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงสั่งสอนให้คบบัณฑิต ให้ซองเพศสัตบุรุษ เพื่อจะได้ฟังธรรมของบัณฑิตและสัตบุรุษ เพื่อถ่ายทอดความรู้ความฉลาดมาไว้ในตน เพราะบัณฑิตสัตบุรุษเป็นผู้ มีบุคคลเป็นตัวอย่าง ทั้งในทั้งความรู้ความฉลาด ทั้งในทั้ง ทางการปฏิบัติสงบเรียบร้อย ย่อมนำผู้คบท่าน ผู้ฟังอยู่ ผู้อยู่กับท่าน ผู้คบค้าหาสมาคมกับท่านอยู่ ไปสู่ทางความเจริญ ความรู้ความฉลาด และความประพฤติสงบเรียบร้อย ตามวิสัยของผู้ฉลาดผู้รักสงบ คนที่มีทุกข์ครอบงำจิตใจ ปรารถนาจะดับทุกข์ ถ้าจะดื่มสุราให้เมาจะลืมทุกข์ ความเมาสุราก็จักส่าง เมื่อส่างเมาแล้ว ก็สำนึกทุกข์ได้อีก จะดูหนังดูละคร ก็หวังว่าจะเป็นเครื่องปลอบใจให้คลายทุกข์ แต่บางทีละครก็ผ่านไปเปล่า หาได้จงใจนึกสนุก ในเรื่องหนังเรื่องละครไม่ แต่กลับหมกมุ่นอยู่กับทุกข์ของตนเอง ไปฆ่าเวลาในโรงหนังโรงละครก็ไม่หมดทุกข์ ต้องเสีย ต้องเสียเวลาอดนอนเปล่า หากจะนอนเล่นไพ่หรือการพนันอย่างอื่น ก็เพื่อสนุกสนานอยู่กับเพื่อน หากแต่จะได้ถูกดักทุกข์ได้บ้าง ก็เพียงชั่วเวลาที่เล่น แต่เมื่อเลิกแล้ว กลับมาอยู่บ้านคนเดียว ก็ทุกข์ กลับมาสู่จิตอีก ยิ่งอยู่คนเดียวในสงัดจิต ก็มักเก็บเอาเรื่องทุกข์มาคิดนึกปรุงแต่ง ก็จะยิ่งพาใจให้เศร้าหมองหมกมุ่นอยู่กับทุกข์มากขึ้น ถ้าจะแก้ทุกข์ด้วยธรรมะ โดยการไปฟังธรรม เพื่อได้อุบายที่จะเอาธรรมะมาปราบปรามจิตใจให้สงบระงับดับทุกข์ ก็ย่อมมีทางประสบประสงค์ เมื่อได้ฟังธรรมแสดงความเจริญสังขารว่า สังขารคือสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง เป็นเหตุต่างๆ นั่นย่อมเป็นไปตามเหตุและปัจจัยรูปปรุงแต่ง ไม่เป็นไปตามใคร เมื่อเหตุปัจจัยยังเลี้ยงรักษาอยู่ ก็ยังเป็นอยู่ทรงได้ ก็ยังทรงได้อยู่ สังขารคือสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ให้มีเป็นต่างๆ นั่นรักษาตนอยู่ ยังเป็นทรงอยู่ได้ เมื่อสิ้น เมื่อสิ้นปัจจัยแล้วก็ย่อมดับ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตจิตใจและไม่มีชีวิตจิตใจ พึงพิจารณาตาม เห็นความจริงดังนี้ ก็จะคลี่คลายความยึดถือทุกเสีย ไม่เก็บมาหมกมุ่นไว้ในใจ เพราะเล็งเห็นถึงความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา เหมือนกันทั้งหมด เมื่อได้ดับไปแล้ววิบัติไปแล้ว จะเสียใจเสียดายทุกข์ร้อนสักเท่าไหร่ ก็ไม่มีทางที่จะได้กลับคืนมา เพราะความเสียใจเสียดายนั้น ไม่ใช่เหตุที่จะให้มาซึ่งเสียซึ่งที่ดับไปแล้ว เพราะความเสียใจเสียดายนั้น ไม่ใช่เหตุที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่เสียไปแล้ว การที่เราเอาใจไปผูกพันเกาะเกี่ยวกับคนอื่น เรื่องของคนอื่น ของที่ไม่เป็นไปตามความปรารถนาของใคร สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ และเพิ่มทุกข์ให้กับจิตใจของเรา ให้ได้รับทุกข์ เพราะกระทำกรรมอันใดของเรานั้น ควรจะงด ควรจะงดเว้น ละเว้น กรรมนั้นเสียไม่ทำอีกต่อไป ทุกข์เช่นนั้นก็จักไม่มาถึงเราอีก เพราะไม่มีเหตุ แม้ชีวิตของเราเองก็ยังรักษาไว้ไม่ได้ ยังจะต้องแตกดับ เราจะไปหลงห่วงใยหรืออะไรเสียดายชีวิตของคนอื่นที่จะดับไปแล้ว หรือกำลังจะดับ จะได้ประโยชน์อะไร นอกจากการก่อทุกข์ให้กับตนเองเปล่าๆ คนอื่นใครจะเป็นที่พึ่งของใครได้ สมบัติวิบัติย่อมมีอยู่เป็นคู่กัน เราเราจะพึงอาศัยคนหรือทรัพย์สมบัติได้ ก็เฉพาะเมื่อยังมีชีวิต หรือถ้าตายไปแล้วก็ไม่มี ก็พึ่งไม่ได้ เราจึงพึ่งตัวของเราเองเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้น ทุกคนจึงต้องคิดพึ่งตน คือพยายามทำจิตใจของตนให้เป็นอิสระ ไม่ตกเป็นทาสแห่งคนหรือวัตถุหรือกิเลส ให้ให้จิตใจอยู่กับความรู้เห็นเป็นจริง การที่จะทำตนให้เป็นที่พึ่งของตนอย่างนี้ ก็ต้องฟังธรรมของสัตบุรุษ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น ซึ่งสั่งสอนให้รู้เห็นตามความเป็นจริง รู้จักปลดเปลื้องจิตของตนให้พ้นจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง ฟังมากเป็นเหตุให้รู้มาก คือรู้ทางเจริญ รู้ทางเสื่อม รู้ทางสุข รู้ทุกข์ รู้สงบ รู้ทางวุ่นวาย ทางบริสุทธิ์ ทางเศร้าหมอง เราทุกคนไม่ชอบทุกข์ ไม่ชอบเสื่อม ไม่ชอบวุ่นวาย และไม่ชอบเศร้าหมอง เราชอบความเจริญ ความชอบสุข ความสงบ ความบริสุทธิ์ผุดผ่อง เมื่อได้ศึกษาจะรู้แน่แก่ใจว่า อะไรเป็นทางที่เราไม่ชอบ เราก็หลบลี้งดเว้นในสิ่งที่เราไม่ชอบ เสียในปฏิบัติการดำเนิน ในทางที่เราชอบ เราก็ย่อมประสบผลที่ต้องการด้วยปัญญาและความเพียรของเราเอง เราก็ได้ชื่อว่าพึ่งตัวเองได้ ช่วยตัวเองได้ ความเป็นผู้ฟังมากของเราเอง อีกประการหนึ่ง ผู้ที่ฟังมากรู้มากนั้น นอกจากสามารถช่วยตนเองได้แล้ว ยังสามารถใช้ความรู้ของตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นได้ เช่น แนะนำสั่งสอนผู้อื่น ตักเตือนผู้อื่น ให้รู้จักแก้ไขในสิ่งที่ผิดหรือชักจูง ให้ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ให้พ้นจากความตกทุกข์ได้ยากนั้น แนะนำอุบายเป็นเครื่องปลอบใจตนเองในยามทุกข์ ชี้ทางพ้นทุกข์ให้แก่ผู้อื่นมุ่งปฏิบัติ เพื่อพ้นทุกข์เด็ดขาดเป็นต้น พหูสูตร บุคคลจึงมีทางบำเพ็ญ ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นได้มากมาย เช่น พระอานนทเถระ ได้อาศัยความเป็นพหูสูตรของท่าน เป็นกำลังช่วยการปฐมสังคายนาจนสำเร็จเป็นประโยชน์ แก่โลกมาก ปัจจุบัน เช่น พระอานนท์ ได้อาศัยความเป็นพหูสูตรของท่าน เป็นกำลังช่วยในการประถมสังคายนาจนสำเร็จ เป็นประโยชน์ใหญ่แก่โลกมาจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นพหูสัจจะเป็นความสดับฟังมาก จึงเป็นนาถกรณธรรม ธรรมอันธรรมที่พึ่งประการฉนี้ จบไปในเรื่องของพหูสัจจะ ขอให้ท่านทั้งหลายจงนำไปประพฤติปฏิบัติ ให้ถึงพร้อมโดยความสุขความเจริญแห่งบัณฑิตทั้งหลาย อันธรรมทั้งหลายก็มีมาด้วยประการฉนี้